ตอนสีล่องหน
อาสิเนี่ย ฮะ อะไรเหรอ
นี่แมวตัวนั้นน่ะชอบมาจ้องปลาคราฟที่นี่นะวันนี้ฉันต้องจับมันให้ได้
ตัวใหญ่แบบนี้น่าจะจับลำบากนะ
ที่ห้องของฉันน่ะมีตะข่ายดักแมลงอันใหญ่อยู่นายไปเอามาให้ทีสิ
ได้
อุ้ย เฮ้ยนายทำอะไรของนายเนี่ยแมวมันหนีไปแล้วเห็นไหมเล่า
ขอโทษก็กระจกมันใสฉันก็นึกว่ามันเปิดอยู่สิ
แล้ววันนี้มาบ้านฉันทำอะไรเนี่ย
เอาหนังสือมนุษย์ล่องหนมาคืนให้
ฉันไม่เคยเห็นใครซื่อบื้ออย่างนายมาก่อนเลยจริงๆนะโนบิตะ เดินชนกระจกได้
โอ้ย มาหาว่าเราซื่อบื้อ
หายไปไหนอะหายไปไหนโอ๊ยโอ๊ยขอโทษนะคะ
โอ้ยโอ้ย เดินดูทางซะมั่งสิ
ขอโทษจริงๆนะคะ
อี
ขอโทษนะคะ
เออ อืม อืม อะไรอ่ะ อ้าวแมวนี่นะ เฮ้ยอย่านะอย่านะฉันเอาแกไปเลี้ยงไม่ได้หรอกวันนี้ยิ่งอารมณ์ไม่ดีอยู่ด้วยอะไปไกลๆเลยไป
เมียว
เฮ้ย
เมียว
จะร้องสิเดี๋ยวแม่ได้ยินหรอก
โนบิตะ
โอ๊ย
โนบิตะอยู่หรือเปล่านะ
แย่แล้วเห็นไหมล่ะ เอาไงดีเอาไงดีอะ มานี่ อยู่ตรงนี้เงียบๆนะห้ามส่งเสียงเด็ดขาด
หืมทำอะไรอยู่นะ
อ๋อผมกำลังหาของอยู่นะฮะ
ช่วยไปซื้อของให้แม่หน่อยได้ไหม
ตอนนี้คงไม่ได้หรอกแม่
งั้นแม่ช่วยหาของให้ก่อนก็แล้วกันนะ
เอาไม่ต้องฮะซื้อของไปซื้อของดีกว่าไป
เอา ดูดิ
เฮ้ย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 หิวจังเลยเอออ่ะ เออ เออ อ่ะเรามีโดรายากิซ่อนเอาไว้ใต้หมอนนี่นะ ฮึบอ่ะ อ่ะอืม
นี่ฮะแม่
นี่โนบิตะ
อะ
แมวตัวนี้มานอนเล่นอยู่ในบ้านน่ะแม่บอกแล้วไงว่าอย่าเก็บแมวมาเลี้ยงในบ้านเรานะ
อุ๊ย แต่ว่า
ไม่ได้จ้ะ
แมวตัวนี้มันประจบจนฉันใจอ่อนเลยจะทิ้งไปมันก็น่าสงสาร
ถ้างั้นก็ต้องแอบเลี้ยงอย่าให้แม่รู้ดิ
ฉันก็ตั้งใจจะแอบอยู่แล้วถึงได้ใส่ไว้ในตู้นั่นไง
อ๋อฮะ
แต่ว่ามันออกมาจากตู้ไปข้างล่างได้ยังไงก็ไม่รู้แย่ชะมัดเลย
อ๋อแมวคงจะออกมาตอนที่เราเปิดตู้แน่ๆเลยงั้นเราก็ต้องรับผิดชอบแฮะ เอา เอ้นี่โนบิตะฉันมีวิธีทำให้ไม่มีใครเจอแมวแล้วล่ะนะ
ฮะ จริงเหรอ
สีล่องหน ถ้าทาด้วยสีนี้แล้วก็จะมองไม่เห็นเลยไงเล่านี่ทาเข้าไป
อ๋อหายไปแล้ว <laughs> น่าสนุกจังเลยขอยืมเล่นหน่อยสิ ทาที่ประตูนี่แหละ
อ๋อ
นี่แน่นี่แน่นี่แน่นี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 ่ <laughs> อุ้ยสุดยอดมองเห็นทะลุถึงทางเดินข้างนอกเลย <laughs> ไปทาที่อื่นดีกว่า
จุ๋ย เอาโอ้โหเละสิเราคิดผิดหรือเปล่าเนี่ยแบบเนี้ย
โดราเอมอนสีหมดแล้วเอากระป๋องสีอันใหม่มาทางนี้แล้ว
เจ้ยเอ้ย เอ้ย
ลงมาเร็วๆสิบันไดแค่ล่องหนเท่านั้นเองนะไม่เป็นไรหรอก
แต่มันน่ากลัวนี่นะเอ้ยจะ จะ จะจะ จะ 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 อ้ายโอ้ยโอ้ย
เป็นไรไหมโดราเอมอน
โอ้ยโนบิตะพอเธอมันอันตรายนะแบบเนี้ย
เฮ้ยถ้าระวังก็ไม่เป็นไรหรอกนะ
อ้าวเฮ้ยไม่ไหวโนบิตะนี่เฮ้ย
โอ้ ห้องดูโล่งไปหมดเลยนะเนี่ย
ไม่โนบิตะเอาแปรงคืนมาเถอะนะ
เรื่องอะไรคราวนี้ทาตัวฉันสิ
แต่ว่า
<laughs>
อ่ะ
เอาล่ะทีนี้ก็ทาที่หัวด้วย
เอ้ย อะไรอุ้ยตายตายแม่เป็นอะไรครับมีอะไรครับแม่ครับ
เมื่อกี้แม่เห็นปลาลอยได้ด้วยอ่ะ
สงสัยแมวตัวนั้นเอาไปกินนะมั้งตามกันไปเถอะ
เฮ้ย
เออ
อะไรอีกเล่า
อ้าวเป็นไรครับ
เป็นลมไปเลย
แล้วเขาก็เดินชนกระจกประตูเพราะมองไม่เห็นอีกด้วยล่ะ
มาเซอร์ชะมัดเลย
ใช่มือ <laughs> อะเอ๊ะ
เออเจอเฮ้ย
เฮ้ยปลา ลอยได้โอ๊ะ
โอ๊ยเจ็บเจ็บเจ็บมาเจ็บ
อะ
นี่เห็นปลาลอยมาแถวนี้บ้างไหม
ว้ายหัว
โนบิตะมีแต่หัวมันมีตัว
โนบิตะมีแต่หัวว้าย
ผีหลอกผีหลอกอ่ะ
เย้ยเฮ้ยรอก่อนออก
ช่วยด้วยช่วยด้วย
ถึงนี่ดีนะเดี๋ยวเฮ้ยหน่อย
หน้าแบนเลย
เอา ทนมาได้
โอ้ย
ชดใช้มาเลยนะเจ้าหนู
เออ
นี่จับได้แล้ว
อ่าเอาด้วยนะใช้เนี่ยเช็ดสีออกให้หมดเลยดิ
แหมวุ่นวายกันไปหมดเลยเพราะแกนี่แหละ
มีโกะมีโกะนี่นะ
อ๋อของเธอเองเหรอ
นะเมื่อกี้ขอโทษด้วยนะฉันกำลังตามหาเจ้ามีโกะนี่ล่ะ
อ๋องี้นี่เองแม่ของเธอเหรอเนี่ย
ใช่ เฮ้ย เจอแล้ว
ดีแล้วแหละนะที่เจอเจ้าของน่ะ
ดีใจ
โอ้ ยุย
<laughs>
เจ็บ โอ้ยแย่แล้วฉันทาประตูกับโต๊ะเอาไว้ด้วยนี่นะ
เอ้ย เอ้ย
โนบิตะเล่นโซนิกแล้วอย่างนั้นใช่ไหม
โอ้ยไม่ไหวหนีแล้วหนีแล้วหนีโอ้ย